สวัสดีค่ะวันนี้ยายปาก็ให้ช่างมาติด มุงอ่าติดเหล็กดัดกับมุ้งลวดเนาะนะคะนี่ถ่ายให้ดูด้านในเนาะจ้ะ ฝีมือช่างเนาะนะคะแล้วก็ทำ ติดทุกบานเลยนะคะ แล้วก็ช่างก็ใจดีเนาะนะคะก่อนเอ่อหน้าต่างยายปามีปัญหาเนาะเขาก็แต่งให้ใหม่นะคะนี่ด้านในเนาะยายปาก็เลือกสี สีอะไรเนาะเขาเรียกสีอะไรยายปาก็จำไม่ได้หรอกจ้ะสีอะไรเลือกเลือกให้เขาทำเนี่ยเนาะนะคะ
Bubu. Eh,
ช่างฝีมือดีมาก
Mosquito.
โต คุณตาบอกโมจิโต้เข้าหาหาฉันไม่ได้แล้วนู่นน่ะคุณตาทำท่า
Voador.
<laughs> แต่ก็ยังใส่ไม่หมดนะคะที่มุ้งลวดเนาะนะคะราคาแพงมาก
Zumbi.
นะคะ เนี่ยนะคะติดติดไว้ <laughs> ห้องห้องรับแขกคุณตานะคะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่กระจกค่ะค่ะ นี่ก็ในห้องนอนยายปาโลกเด้อพี่น้องยังเพราะว่าช่างเข้ามาดึงออกดึงเข้ากันเนาะนะคะ เนี่ยนะคะเขาก็ซ่อมแซมมาหน้าต่างให้ยายปาด้วยนะจ๊ะเนาะนะคะ ยายปาบอก ซ่อมแซมหน้าต่างให้หน่อยเนาะนะคะสี่หน้าต่างยังไม่ได้ทาเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยเขาก็ทำให้ยายปาไหมเนาะ นะคะแต่ว่าไม่ได้ติดโอ้ยปัง นะไม่ได้ใส่ตัวนะข้างนอก เนาะ ลมเย็นเย็นห้องยายปาน่ะถ่ายทำให้ดูห้องนอน ห้องนอน ยังไม่ได้ไอ้นี่จะยังไม่ได้ยู่เตียงเข้าไปที่เข้าทางเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ละจ้ะ ห้องนอนคนจนของห้องลูกสาวเขาก็มีบานเดียวนะสามบานเนาะนะคะติดแล้วห้องครัวนะคะห้องครัวเนาะ ห้องครัวก็ติดนะพี่น้องติดมุ้งลวดด้วยนะคะติดมุ้งลวดหมดเลยเนาะนะคะประตูนะคะประตูห้องครัวก็ติดมุ้งลวดเนาะ เดี๋ยวยายปาจะพาไปถ่ายทำนะยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะพี่น้องเนาะเนี่ยเลือกออกนะคะ แล้วก็ติดมุ้งลวดช่องลมนะคะช่องลมเนาะนะคะ ช่องลมทุกห้องเลยเนาะนะคะติดมุ้งลวดนะคะอุ้ยเขียดตะปาดบ้านยายปาเยอะมากเลยเนาะนะคะก็เลยต้องติดมุ้งลวดตามช่องลมนี่แหละจ้ะ นะ เขียดตะปาดนี่มาท่านยกทั้งครอบครัวนะคะยุงบ่มีนะคะในบ้านเนี่ยยุงบ่มีแต่มีเขียดตะปาดเลยจะไปดองสิ่งที่เราไม่ต้องการเนาะนะคะนี่ก็ห้อง อีกห้องนึงเนาะเก็บของอยู่ด้วยจ้ะเนาะนะคะ สุ่มไก่ลูกเขยนะคะราคาแพงเนาะเขากลัวหายนะคะแล้วเอาไว้ในห้องนี้พี่น้องเออโค้งหลังคารถเนาะนะคะ อยู่ในห้องนี้หมดเนาะนะคะ ติดเรียบร้อย เดี๋ยวยายปาจะพาไปดูด้านนอกเนาะว่าเป็นแบบไหนเนาะนะคะลายจะอยู่ด้านนอกด้วยจ้ะ นี่ค่ะลายนะคะยายปาเลือกเอาลายแบบนี้เนาะที่จริงมีหลายลายนะคะแต่ยายปาว่าถ้าประตูไม้อะถ้าลายแบบเนี้ยจะจะเข้ากันได้ดูดีกว่าเนาะนะคะ นี่ก็ลายของหน้าต่างนะจะเอาลายแบบเดียวกันก็ เขาจะไม่เป็นเซตของเขาเลยนะคะ นี่เนาะนะคะ ช่างมาทำประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงนะเนาะมาตบมาแต่งลูกกร บานประตูให้ยายปาด้วยยายปาหาช่างไม่ได้สักทีมาทำเนาะพอดีหนุ่มๆเขาเข้ามาทำเนาะนะคะก็เลยเออ เขาทำให้เนาะเจ้าของคนที่รับงานนะคะเขาก็มาดูแล้วเออมันไม่ได้เขาก็เลย จัดการให้ยายปาใหม่เนาะนะคะโดยไม่คิดตังค์นะคะ ทีแรกให้ช่างที่อื่นน่ะมาดูแล้วนะช่างไม้มาดูว่าโอ้ยคิดตังค์แพงมากเนาะ เจาะแล้วก็เลื่อนบานเลื่อนในตัวล็อกเฉยๆนะคะเขาก็คิดคิดเงินแพงมากเลยนะคะแต่ช่างนี่มาเขาไม่ได้คิดแพงอะไรเลยนะคะพี่น้อง นี่ก็ห้องครัวนะคะเป็นลายแบบเดียวกันหมดเนาะนะคะลายแบบเดียวกันหมดเลยนะคะทั้งหลัง ชอบชอบสีสีนี้มากเนาะนะคะช่างเขาแนะนำนะว่าเออสีเนี่ย จะเข้ากับอ่า สีประตูบ้านนะยายปาก็เลยโอเคเลยเนาะนะคะนี่แหละค่ะคลิปเนี้ยเนาะยายปาก็พามาดู ที่ช่างเขาทำให้นะคะ ติดเหล็กดัดหมดไปสองหมื่นกว่าได้จ้ะพี่น้องสองหมื่นห้าเนาะสองหมื่นห้าร้อยนะคะ ฝีมือดีมากเลยนะคะ ช่างสารจิตเนาะนะคะช่างที่สารจิตนะคะมาทำเนาะนะคะ น่ารักทุกคนนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะมีสี่ห้าคนเนาะคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ